การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่อง สำนวน สุภาษิต และคำพังเพยของไทย โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เกมเป็นฐาน โดยนางสาวภัควลัญช์ สุปินะ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านม่วงยาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ ชื่อผลงาน กิจกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่อง สำนวน สุภาษิต และคำพังเพยของไทย โดยใช้กระบวนการเรียนรู้เกมเป็นฐาน ความเป็นมาและความสำคัญของผลงาน หรือนวัตกรรมที่นำเสนอ ความเป็นมาและสภาพปัญหา การเรียนรู้เรื่องสำนวน สุภาษิต คำพังเพยไทย มีความสำคัญอย่างมาก เพราะจะช่วยให้เข้าใจภาษาและวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เชื่อมไปถึงการนำไปพัฒนาทักษะการสื่อสาร และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในแต่ละยุคสมัยได้ และเนื่องจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านม่วงยาย มีประเด็นปัญหาที่พบคือ จากในชั่วโมงของการจัดการเรียนรู้เรื่องสำนวนสุภาษิต และคำพังเพยไทย พบว่านักเรียนยังไม่สามารถตอบคำถามครูได้ ว่าสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย สามารถนำไปใช้และมีความแตกต่างกันอย่างไร เมื่อครูยกตัวอย่างสำนวน นักเรียนก็ไม่สามารถตอบได้ว่าความหมายของสำนวนนั้นๆ หมายถึงอะไร หรือแม้แต่บางสำนวนที่เรามักได้ยินกันบ่อยๆ นักเรียนก็ยังไม่รู้จักความหมาย และที่สำคัญในการสอบโอเน็ตของแต่ละปี มักมีข้อสอบเกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตปรากฏอยู่ด้วย เมื่อนักเรียนยังไม่รู้ความหมายของสำนวน อาจจะเป็นปัญหาในการทำข้อสอบได้ ด้วยสาเหตุนี้ ครูจึงได้จัดทำสื่อประกอบการสอนขึ้นมาหนึ่งชุด พร้อมใบงาน เพื่อจะนำมาแก้ปัญหา โดยนวัตกรรมนี้มีชื่อว่า วงล้อเสี่ยงทาย ทั้งนี้ก็เพื่อหวังว่านักเรียนจะมีความรู้ในเรื่องของสำนวน สุภาษิต และคำพังเพยไทย นำไปใช้ได้ มีความถูกต้อง และเรียนรู้ความหมายของสำนวนนั้นๆ ควบคู่กันไปด้วย วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ในเรื่องสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย โดยใช้เกมเป็นสื่อในการเรียนรู้ สอง เพื่อทดสอบใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Game-based Learning ให้ผู้เรียนเกิดความรู้ผ่านการเล่นเกม กระตุ้นความสนใจในบทเรียน และได้ลงมือปฏิบัติจริง เป้าหมายของการดำเนินงาน เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ร้อยละแปดสิบ เกิดองค์ความรู้ในเรื่องสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย สามารถนำไปใช้ในการเรียนได้อย่างเกิดผลมากที่สุด เชิงคุณภาพ ผลสัมฤทธิ์ด้านการเรียนรู้เรื่องสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย มีการพัฒนาขึ้นจากกิจกรรมและสื่อที่ครูได้จัดทำขึ้น สามารถนำไปใช้ได้ผลจริง ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดตามจุดประสงค์ ผลการปฏิบัติตามกิจกรรมที่ออกแบบในแผนการจัดการเรียนรู้ ผู้เรียนมีความสนใจในกิจกรรมต่างๆ ที่ครูได้จัดให้ สามารถถามตอบเกี่ยวกับเนื้อหาที่เรียน แลกเปลี่ยนความรู้กับครูและเพื่อนๆได้ สื่อที่ใช้ประกอบในการจัดการเรียนรู้ สามารถช่วยให้ผู้เรียนสนุกในการเรียนรู้ และช่วยสร้างความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เรียนได้มากขึ้น ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จากการวิเคราะห์ข้อมูล ผลการประเมินในการทำกิจกรรม และการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน ผลคือ ผู้เรียนมีพัฒนาความรู้ในเรื่องที่เรียนมามากขึ้นจากชั่วโมงแรกที่เรียน ประโยชน์ที่ได้รับ ด้านส่งเสริมการเรียนรู้ในเรื่องสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย ผลจากการนำบันทึกหลังการสอนมาวิเคราะห์คือ นักเรียนให้ความสนใจและให้ความร่วมมือในกิจกรรมดี ด้านการเรียนรู้ ผลจากการทดสอบหลังเรียนและก่อนเรียน ปรากฏว่านักเรียนสามารถทำคะแนนได้ดีและเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม และในการทำแบบฝึกหัดเสริมในระอยู่ในระดับที่ได้ตั้งไว้ มีนักเรียนอยู่ส่วนน้อย อาจจะต้องแก้ไขงานในรอบที่สอง แต่งานออกมาเรียบร้อยดี ถือว่าการจัดกิจกรรมการเรียนในครั้งนี้ ประสบผลสำเร็จ ในด้านการนำสื่อมาใช้ ผลคือ นักเรียนสามารถจดจำเนื้อหา มีความรู้ที่คงทน มีความสุข สนุกสนานในการร่วมกันทำกิจกรรม และสามารถนำไปต่อยอด